การกินข้าวของเขาไม่ธรรมดานะคะ คือมันจะมีกับข้าวแล้วก็ข้าว แต่น้องเฟย์คือตักทุกอย่างมารวมกันในข้าวของตัวเอง
อ่ะแก้ตัวลองแก้ตัวลองแก้ตัวหน่อยว่ามันไม่ทำไมไม่จริงอ่ะแก้ตัวเลยนี่พูดเรื่องตรงนี้ ใครจะไปคิดว่าได้ก็โห
ใครจะไปคิดว่าได้คู่กันครั้งแรกได้คู่กันตลอดไป
ใช่ ใครจะมาคิดว่าหลังจากที่เรามา cast ที่นี่ในวันที่ 30 เมษายนปีที่แล้ว วันนี้เราจะกลับมาในฐานะคิมหันและดาหวันตัวจริงค่ะ
character ก็จะเป็น feel แบบตัวแม่หน่อยตอนแกท้องชาท้องแต่ลูกยังไม่คลอดอันนี้คลอดแล้ว
ถูกค่ะหนูเรียบร้อยมากเลยเรื่องเนี้ยค่ะ
แล้วตัวจริงอะ
ก็เรียบร้อยค่ะ หนูเรียบร้อยที่สุดในค่ายแล้ว
มันเนาะสุดๆ เดินส้นปกติไม่เป็นต้องมีส้นเท่านั้น
ชื่อก็บอกแล้วไงฝันรักห้วงนิทราแล้วก็จะมีการเล่าใน part ของ
ความฝัน
ผมแถมอีกอย่างหนึ่งผู้กำกับผมเขามีลายเส้นว่า คุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องไปติดตามดูและห้ามพลาดแม้แต่ EP เดียว
เดาไม่ได้